สวัสดีค่ะ คุณเมย์เองนะคะจากสถาบันออนไลน์ FMCP English วันนี้เมย์จะมาตอบคำถามที่นักเรียนถามกันมาเยอะเลยนะคะ ก็คือความแตกต่างระหว่าง some กับ any มีอะไรบ้าง ประการแรกเลยนะคะ มาดูความหมายกันก่อนนะ Some และ any เนี่ยใช้กับคำนามทุกแบบ นับได้แล้วก็นับไม่ได้นะคะ สรุปง่ายๆเลยนะก็คือใช้ได้กับคำนามใดก็ได้นะ ไม่ต้องมากังวลว่าอ๋อมันต้องเป็นสารเนื้อเดียวหรือว่ามันต้องมี s ไม่จำเป็นเลยค่ะ ใช้ได้กับทุกคำนามเลย ตัวอย่างนะคะ I want some rice. I want some rice. Rice ก็คือนับไม่ได้ เพราะว่าเราคงไม่เอาข้าวมานับทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ดเนาะแปลว่าฉันอยากได้ข้าวประมาณหนึ่งนะ ต่อมานะคะ She ate some apples. She ate some apples. Apples เป็นสิ่งที่นับได้นะคะ นับเป็นแอปเปิลเป็นลูกเป็นผลเนาะดูต่อนะคะ Some เนี่ยมาพูดถึงปริมาณกันบ้าง Some เนี่ยพูดถึงสิ่งที่มีมากกว่าหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราไม่ชัวร์ว่ามีประมาณเท่าไหร่นะ ตัวอย่างนะคะ เช่น I saw some dogs. I saw some dogs ก็คือเนี่ยฉันเห็นหมาสักประมาณ 2 4 5 ตัว 3 3 2 ตัวประมาณนี้คือไม่ชัวร์นะคะ ถ้าชัวร์เนี่ยก็บอกมาเลยว่า I saw seven dogs หรือ I saw three dogs เนี่ยมันก็บอกจำนวนตัวเลขมาเลยนะคะ Any เนี่ยจะหมายความว่าไม่มีเลยนะคะ หรือเท่าไหร่ก็ได้ก็คือไม่ระบุจำนวนอะ่ะมันมีสองความหมายนะอีกครั้งนะคะ Any เนี่ยอาจจะแปลว่าไม่มีเลย หรืออาจจะแปลว่าอะไรก็ได้ไม่ได้ระบุว่าต้องมีเท่าไหร่ยังไง ตัวอย่างประโยคนะคะ Anyone can come to the party. Anyone can come to the party แปลว่าใครก็ได้ ใครคนไหนก็ได้จะมาปาร์ตี้นะคะ ไม่ได้ระบุว่า five people can come to the party คือ anyone, anybody can come to the party ตัวอย่างที่สองนะคะ I didn't see any dogs. I didn't see any dogs แปลว่าฉันไม่เห็นหมาสักตัวหนึ่งเลยนะคะ เห็นไหม any เนี่ยใช้กับ dogs ที่แปลว่าเนี่ยไม่มีเลยสักตัวหนึ่งนะคะ มาดูหลักการใช้กันนะ โดยรวมๆแล้วเนี่ย some เนี่ยจะใช้กับประโยคบอกเล่านะคะ ตัวอย่างนะ You have some ice cream on your shin. You have some ice cream on your shin. แปลว่าคุณเนี่ยมีไอติมบน shin ก็คือคางของคุณนั่นเองนะคะ ตัวอย่างประโยคที่สองนะคะ There are some rabbits at the park.
There are some rabbits at the park. บอกว่ามีกระต่ายจำนวนหนึ่งที่สวนสาธารณะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะ บอกว่าจำนวนหนึ่ง มาดู any กันบ้างนะ any เนี่ย โดยรวมๆนะคะ general มักใช้กับประโยคที่เป็นปฏิเสธหรือเป็นคำถาม มาดูตัวอย่างกันนะคะ You didn't have any ice cream on your shin. You didn't have any ice cream on your shin. แปลว่าคุณเนี่ยไม่มีไอติมติดคางของคุณนะ ตัวอย่างต่อมานะคะ เป็นประโยคคำถามบ้าง Are there any rabbits at the park? Are there any rabbits at the park? ถามว่ามีกระต่ายในสวนนั้นไหมนะ มาลองฝึกกันบ้างนะคะ เมย์อยากให้คุณเนี่ยลองแต่งประโยคโดยใช้หลักการ some กับ any นะคะ เพราะว่าถ้าคุณสามารถที่จะใช้เขียนประโยคเป็นเนี่ย คุณก็จะจำหลักการนี้ได้ง่ายขึ้น และความจำเนี่ยก็จะติดตัวคุณไปมากขึ้น เพราะว่าคุณใช้ได้จริงอะคุณไม่ใช่จำเพื่อไปสอบอย่างเดียวนะคะ ข้อแรกนะ ประโยคที่ใช้ some แต่งมาเลยนะคะ ประโยคง่ายๆก็ได้ ดูอย่างตัวอย่างที่เมย์เอามาให้เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเป็นประโยคยาวๆคำศัพท์ยากๆเลยนะ ส่วนข้อ 2 ก็คือประโยคที่ใช้ any ลองดูนะคะ ลงทั้งสองประโยคลงในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วเมย์จะกลับเข้ามาตรวจเรื่อยๆนะ ไม่ต้องกังวลว่าจะผิดค่ะ เพราะว่าเมย์จะแก้ให้ ผิดตอนนี้ยังดีกว่าจำผิดๆไปใช้ที่ทำงาน หรือจำผิดๆไปสอบนะคะ ถ้ามีหลักการใดนะ grammar TOEIC ที่ไม่แน่ใจอยากให้เมย์เคลียร์ให้เนี่ย สามารถส่ง request มาให้ทาง Messenger หรือทาง Line ได้เลย แล้วเมย์จะทำเป็นคลิปสั้นๆ อย่างนี้เพื่อสอนให้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ